สบายดีครับ สบายดีครับ เขยภูไทมาอีกแล้ว มาอีกแล้วนี่ เขยภูไทพามาเที่ยวเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชิงช้าสวรรค์นี่ ก็เอเชียติกเด้อท่านผู้ชมนี่ นักท่องเที่ยวกำลังเตรียมตัวลงเรือดินเนอร์เนาะ มื้อนี้เขยภูไทพามาเที่ยวเอเชียติก นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ เลยท่านผู้ชมนี่ เขยภูไทจะหันกล้องให้ดูเลย ตรงนี้จะมืดๆ แน่เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ โอ้โห เยอะมากๆ เลย ต่อแถวยาวเป็นขบวนเลยท่านผู้ชม 50 เมตรได้เด้อท่านผู้ชม แถวนักท่องเที่ยว เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ชิงช้าสวรรค์นี่สวยงามมากๆ เลยท่านผู้ชม แถวยาวมากๆ เลย เดี๋ยวไปรับชมต่อเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้อยู่ท่าเรือที่ 2 ของเอเชียติก นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ เลย ต่อแถวเป็นขบวนเลยท่านผู้ชม แถวยาวมากๆ เลย เขยภูไทจะพาย่างเลาะชมเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่จะเป็นชาวอินเดียเนาะ โอ้โห แถวยาวจริงๆ ยาวมากๆ เยอะจริงๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดมากๆ เยอะจริงๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นทั้งฝรั่งต่างชาติทั้งชาวไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ทำไมเยอะแยะขนาดนี้ท่านผู้ชม วันนี้จะมืดๆ แน่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าบ่เปิดไฟบ่น้อ บ่น้อท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นชาวอินโดนีเซีย นี่จะมืดแน่เด้อท่านผู้ชมนี่
อันนี้เราต้องฝรั่งเศส
โอ้โห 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 สุดยอดมากๆ ช่วงนี้เวลานี่ก็จะเป็นช่วงเวลาทุ่มกว่าๆ เด้อท่านผู้ชม ไวออกคิกจะเข้ามาท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติเยอะมากๆ เลยท่านผู้ชม เขาเจ้ามารอนี่เนาะ ก็น่าจะมาแต่เที่ยงพุ้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาแต่เที่ยง มาแต่บ่าย 2 บ่าย 3 ท่านผู้ชม กว่าจะมาได้ขึ้นเรือเวลาทุ่ม 1 นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ จะมีรถนำเที่ยวเด้อท่านผู้ชม รถนำเที่ยวมาพามาเที่ยว เขาเจ้ามาเที่ยวเนี่ยก็จะไปจากเอเชียติกขึ้นไปไอคอนสยาม ไปไอคอนสยามแล้วก็ไป สะพานพุทธ ไปสะพานพุทธแล้วก็ไปวัดอรุณเด้อท่านผู้ชมเด้อ วัดอรุณแล้วก็สะพานพระราม 8 ก็โค้งกลับลงมาเอเชียติกก็ได้เวลา 2 ทุ่มพอดี 2 ชั่วโมงพอดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห แถวยาวมากๆเลยท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆ เขยไทยเว้าดังไปบ่น้อ บ่น้อท่านผู้ชม แถวยาวจริงๆท่านผู้ชม เขยไทยจะลบไปให้ดูอีกเนาะ เดินวนเวียนให้ดูก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
Pero tumatama yung kumain eh.
สุดยอดมากๆ คนหลายอีหลีท่านผู้ชม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ได้เวลาเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไวออกคิกมารับนักท่องเที่ยวอยู่ท่าที่ 2 ของเอเชียติกเนาะท่านผู้ชมเนาะ กำลังลอยแม่น้ำเข้ามา ลอยแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามาเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ โอ้โห สวยงามมากๆ เด่นมากๆท่านผู้ชม ไวออกคิก ไวออกคิก 400 เด้อท่านผู้ชมเด้อ 420 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ โอ้โห สวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม ถ้ามาดูตรงนี้จุดนี้ก็จะเห็นบรรยากาศศาลา แล้วก็ประตูที่สวยงามมากๆเลยท่านผู้ชมนี่ โอ้โห ท่านผู้ชมเนี่ย จะมีคนต้อนรับแขก ร้านอาหารเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เลยเนาะ เนี่ยจะเป็นร้านอาหาร ร้านเหล้า สามารถนั่งดื่มนั่งกินได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าเดินมาตรงนี้จุดนี้ก็จะเห็นเรือใบที่สวยงามมากๆ ที่เห็นเป็นขั้นเป็นขั้นนะ คือเป็นขั้นเรือใบเด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็จะเห็นนักท่องเที่ยวยืนรอลงเรือดินเนอร์เต็มเลยท่านผู้ชม 400 กว่าคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ 430 คนน่าจะเต็มเรือเต็มลำแน่ๆวันนี้เนาะ เยอะมากๆ สุดยอดมากๆท่านผู้ชม วันนี้ก็จะเห็นฝรั่งต่างชาติเดินไปเดินมา ยืนเล่น ยืนรอเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเด้อท่านผู้ชม ได้เวลาเนี่ย สาวผิวดำลงไปก่อนเนาะ พาลูกลงไปด้วยเนาะ ผัวเนี่ยจะเป็นคนญี่ปุ่นแน่ๆเลยท่านผู้ชมเนาะ ดูรูปร่างการเดินเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย ตอนนี้เริ่มลงมาแล้วท่านผู้ชม 420 คนน่ะ เริ่มทยอยลงมาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะมีฝรั่งต่างชาติชาวญี่ปุ่นเนาะ อุ้ยประเทศใดเนาะท่านผู้ชมเนาะคือตัวเล็กตัวเตี้ยแท้ท่านผู้ชมเนี่ย น่าจะเป็นชาวเวียดนามเด้อท่านผู้ชมเนี่ยตัวเล็กตัวเตี้ยนี่ คนน่ะแอ๊บแบ๊วถ่ายรูปใส่กระโปรงสีขาวด้วยท่านผู้ชม ก็น่ารักมากๆเลยนะ หรือว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวลาวเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เดินมาเป็นแบบขบวนเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝรั่งต่างชาติก็ยืนถ่ายรูปเนาะ ยืนถ่ายผัวเดินลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ วันนี้ก็มีหลายหลายประเทศเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้จะเป็น ชาวอินโดนีเซียเด้อท่านผู้ชมเด้อใส่ผ้าคลุมหัว มีอินโดนีเซียมาเที่ยวด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็คนสีผิวดำก็มาฝรั่งต่างชาติก็มีชาวญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชาวจีนก็มีเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นหม่องตรวจบัตรเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรวจบัตรตรวจตัวเรือเนาะลงไปเนาะท่านผู้ชมเนี่ยเขาเจ้าจะจีกหน่อยหนึ่งเนาะ จีกเป็นตำหนิไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อ๋อจีกเอาใบปลิวไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะตัวเรืออีกครึ่งหนึ่งไว้เด้อท่านผู้ชม เพื่อว่า ได้ตรวจแล้วได้เอาได้ดึงแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เด้อท่านผู้ชม เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น ฝรั่งต่างชาติเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเนาะเนี่ยจะเป็นฝรั่งต่างชาติ เขาเจ้าก็พาลูกมาเที่ยวเนาะน่ารักมากๆเลยนี่จะเป็นชาวญี่ปุ่นเกาหลียูโตะ ผมเคยไทยก็เว้า เผื่อไว้เนาะน่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลียูโตะนี่แหละท่านผู้ชมเนาะ ก็ไม่รู้แน่ชัดเด้อท่านผู้ชมเด้อว่าเป็นประเทศใด คนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เกาหลีใต้เกาหลีเหนืออีกอันนี้ฝรั่งต่างชาติแน่นอนเด้อท่านผู้ชม ก็จะสวยงามมากๆหล่อมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยเขาเจ้าก็จะเดินลงไปแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ย เขาเจ้าก็จะเดินลงไปเรือดินเนอร์ไวอองคิกเด้อท่านผู้ชม420คนน่ะ ยาวเป็นขบวนเลยท่านผู้ชม ยาวมากๆเลยโค้งอีกต่างหากเนาะ โอ้โห ท่านผู้ชม เยอะมากๆสุดยอดจริงๆเด้อท่านผู้ชมนะ ฝรั่งต่างชาติเดินลงเรือดินเนอร์ ไวออกคิก420คน ก็ขึ้นไปทางสะพานพระราม 8เด้อท่านผู้ชมเด้อ ขึ้นไปนี่ก็จะผ่าน ไอคอนสยาม สะพานพุทธแล้วก็วัดอรุณวัดอรุณเนี่ยจะสวยงามมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ สะพานพุทธ ก็สวยงามเหมือนกันแต่สวยงามมากๆคือ สะพานพระราม 8เด้อท่านผู้ชมเด้อเคยไปกันยังบ่เคยขึ้นไปจักเทื่อนี่ ก็จะเห็นแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมนี่เด้อ ก็ถ้าจะอวยกล้องให้ดูเลยเนี่ยผู้สาวถ่ายรูปสวยงามมากๆเลย เนี่ยโอ้โหฝรั่งตัวเล็กเด้อท่านผู้ชมเด้อ สวยงามมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นแถวสุดท้าย ที่ลงเรือดินเนอร์420คนเต็มเรือเต็มลำแน่นอนวันนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่โอ้ย ยังยาวมากๆเลยท่านผู้ชมยังเยอะมากๆเลย คือผู้ไทยอยากได้กล้องกันสั่นเด้ท่านผู้ชมกล้องถ่ายรูปนะ กันน้ำเนาะ เหมือนคนเสือเหลืองเขาถืออยู่นะท่านผู้ชมนะอยากได้แบบกันน้ำเนาะ เดี๋ยว ให้ผ่านกฎเกณฑ์สร้างรายได้ได้ก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อเคยผู้ไทยจะ ซื้อกล้อง มาถ่ายคลิปสวยๆงามๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมอยู่ที่บ้านเด้อท่านผู้ชมเด้อ เคยผู้ไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อคลิปนี้เคยผู้ไทยจะขอลาจบชำนี้ก่อนพอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ